ครับผมวันนี้พอดีจะไปขี่มอเตอร์ไซค์แถวราชบุรีสวนผึ้งครับ นัดลูกค้า remap ไว้หนึ่งคันครับ เป็น ยาริสสองพันสิบแปด ครับ นัดตอนเช้าเลยครับ หกโมงครึ่งครับ เดี๋ยวเราจะทำกันต่อครับ แล้วก็ไปลองขับดูครับว่าถูกใจลูกค้าขนาดไหนครับ เร่งเบาไหมครับ
เบาขึ้นครับ
กับเมื่อก่อนคือคันเร่งหนักๆ ตึงๆ
ใช่ครับเหมือนถ้าเป็นก่อนหน้านี้ก็คือ
อ่ะจะยกเร่งเลยครับ
ออกออกตัวเนี่ยผมเหยียบไปเนี่ยมันจะบื้อแล้วค่อยออก
อ่า ยกเร่งเลยครับ กับเมื่อก่อนยกเร่งคือ
ใช่ครับ
เนี่ยยกก็ยังไหลอยู่เหมือนเดิม
อืม
ครับ จะลองกดดูเลยครับปกติกดแรงๆมันจะได้เสียงอู้ ลองกดไปเลยครับ เห็นไหมเสียงอู้จะหายไป
ใช่ครับอันนี้มาตามเท้าเลย
ใช่ครับ ลองจมเลยครับ ไม่เร่งเลยครับ เป็นไง เป็นไง
ดีครับ
อ่ะยิ้มเลย
โอเค
<laughs> ฮะ
ปกติผมแซงนี่ผมต้องตบเกียร์เอสละ
ใช่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้วครับ เดี๋ยวนี้แค่กระทืบคันเร่งไปปุ๊บรู้แล้ว เป็นไงครับ
อ่ะแล้ว
สมมติ
ถ้าเป็นตัวเดิมเนี่ยผมเตะ kick down เนี่ยมันก็จะต้องรอก่อนแป๊บหนึ่งแล้วมันถึงจะขึ้นเนาะ
ใช่ครับ อ่ะสมมติเนี่ยอย่างเงี้ยน้องขับร้อยหนึ่งแต่จังหวะเรายกเร่งนิดนึงอะครับ รถจะไหลเหมือนเดิมความเร็วเท่าเดิมแต่ประหยัดน้ำมันมากขึ้น
อืม
เห็นไหมลองยกเร่งนิดนึงรถก็ยังไหล คือเมื่อก่อนจะยกเร่งไม่ได้เลย
ใช่มันจะแบบ
ใช่
รอบจะดึงตลอด
ใช่ เห็นไหมแตกต่าง
อืมโอเค
นะอ่ะสมมติเนี่ยอย่างเงี้ยน้องวิ่งเก้าสิบน้องกระแทกคันเร่งเลยปุ๊บร้อยยี่สิบปึ๊ดเดียว คือเดี๋ยวเวลาแซงไม่ต้องมานั่งตบเอสครับเดี๋ยวนี้
อืม
สังเกตเหยียบเบรกดังเร่งแต่ต่อเนื่อง smooth กันเลย
โอเคใช่ดีเลย
ใช่ไหม
มีเพื่อนแนะนำมานานแล้วครับเขาน่าจะเคยทำร้านพี่อยู่แต่แต่ก่อนเขาเคยทำอยู่เขาก็ชวนไปทำผมชวนผมไปทำหลายรอบแล้ว
รู้งี้ทำตั้งนานแล้ว
ใช่ตอนแรกคือคือคือผมอ่ะก็เหมือนเหมือนคิดนะว่ามันจะเหมือนว่า
มันจะช่วยอะไรได้หรือเปล่าวะ
เออเราเราเราจะจะ
ใช่ไหม
หรือการที่แบบรถมันมาเร็วขึ้น
อ่ะนี่น้องสังเกตเหยียบเบรกปุ๊บเนี่ยเติมปุ๊บเห็นไหมเห็นไหม
มันต่อเนื่องนะครับ
ใช่ไหม
ใช่ปกติมันต้องกด
รอแป๊บนึง
ลึกลึกกว่านี้แล้วมันก็จะอู้ก่อนแป๊บหนึ่ง
ใช่ ใช่เนี่ยเห็นไหมขับสบาย
ใช่ใช่
ขาเบาๆคือไม่ต้องเค้นรถน่ะคือเมื่อก่อนคือเหมือนเราขับรถแล้วเค้น
ใช่ครับแล้วมันจะแบบเหมือนรถมันไม่ smooth มันมันจะแบบมันกระตุกอ่ะเหมือนแบบตอนที่เราเหมือนเหยียบลึกเกินอ่ะ
ใช่ครับ ใช่เนี่ยอย่างเก้าสิบเนี่ยน้องกระแทกเลยร้อยยี่สิบแล้วยกเลย เป็นไง เป็นไง อ่ะ ถ้าเปลี่ยนกองเดี๋ยววิ่งดีกว่านี้อีก
อืม
อ่ะ บอกเลยว่าเปลี่ยนกองวิ่งดีกว่านี้
โอเค
มีสอง choice กองซิ่งกับกองแท้ สอง choice แค่นั้นจะวิ่งดีกว่านี้อีกเนี่ยสมมติน้องวิ่งร้อยยี่สิบเนี่ยยกเร่งนิดนึง เนี่ยยกหน่อยนึงแล้วคาไว้ เห็นไหม เสียงท่อยังเงียบ
ใช่ครับ แล้วก็อยู่แค่รอบก็ไม่สูงมากเลยนะ
เนี่ย ใช่ แป๊บเดียวร้อยยี่
ใช่ครับ
แล้วก็เร่งไม่ไวไม่อะไรตามขาเหยียบลงไปตามขาเลย
อืม อืม ใช่ใช่เพราะว่าเหมือนช่วงช่วงหลังเนี่ยครับที่ผมตัดสินใจทำเพราะผมรู้สึกว่า มันเหมือนเกียร์มันไม่ smooth
อ๋อ
มันเหมือนเกียร์มันเริ่มเหมือนแบบอาจจะไม่ใช่เกียร์ครับอาจจะเป็นความรู้สึกของเท้าผมที่แบบเท้าผมหนักขึ้นเนาะ
อ๋อ
พอผมแตะปุ๊บรถมันจะแบบมันดูแบบกระชากอ่ะ
อ๋อ
เหมือนผมเหยียบลึกอ่ะผมผมต้องการให้มันไปอะไรเงี้ย
อ่ะ
แล้วผมก็เลยแบบกดลึกขึ้นรถพอ เหมือนอย่างที่พี่บอกแหละมันจะอู้ก่อนประมาณทักสองสามวิแล้วรถมันค่อยปุ๊บไปอย่างเงี้ย
ใช่ครับ ใช่ เนี่ยผมแนะนำสองอย่าง เปลี่ยนบูชเกียร์ กับ smart gauge
อืม
ของต้องมีของต้องใช้เลย
smart gauge เหรอ
ใช่ครับเพราะดู ดูความร้อนครับเพราะว่า พัดลมแม่งชอบเสีย
ของยาริสใช่ไหมพี่
ใช่ครับอายุการใช้งานครับ
อืม โอเค ตัวบูทนี่ผมเปลี่ยนไปแล้วรอบหนึ่ง
อ่าแต่งั้นจบตัดปัญหาไป
อ่า
เนี่ยพวกอันนี้ลดได้หกปีใช่ไหมหกเจ็ดอ่ะ
แปดแล้วเจ็ดแปดเจ็ดแปดปีแล้ว
คือมีเนี่ยมันก็เตือนเราแต่เนี่ยสมมติพัดลมเสียเนี่ยจังหวะความคิดเนี่ยเรามองไม่เห็นหรอก
อืม
เราจะเห็นทีหนึ่งตอนตอนเป็นคาแล้ว นะครับ พอคาเสร็จก็พังซะแล้ว
อืม
ครับผมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ถูกใจลูกค้ามากครับขอบคุณครับที่ใช้บริการครับขอบคุณมากครับครับ